วันนี้เรามี Workstation มาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Dell Precision 5820 นะครับ ตัวเคสตัวนี้จะมาเป็นแบบ Full Body แล้วนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีเป็นช่อง USB ช่อง SD card นะครับ ด้านหลังก็มีเป็นช่องเสียบไมค์ช่องต่อจอ VGA แล้วก็มีเป็นพอร์ต USB มาให้เชื่อมต่อเยอะมากๆเลยครับตรงนี้ ส่วน Power Supply นี้เราก็สามารถถอดออกมาเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับ ตรงตัวเคสนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีเป็นที่จับมาให้นะครับ ทั้งหน้าและข้างหลังเลยนะครับ เพราะว่าเคสค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลยนะครับตรงนี้ ทางด้านฝาข้างเคสก็สามารถเปิดออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่กดออกมา ด้านข้างของฝาเคสก็จะมีแนะนำนะครับ ว่าต้องเปิดอะไรยังไง แล้วก็ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอยู่ตรงไหนนะครับ ในส่วนของ CPU นะครับ เครื่องนี้ก็จะจัดมาเป็น Intel Xeon W-2145 นะครับ การ์ดจอจะเป็นตัว Nvidia Quadro P400 2 GB GDDR5 นะครับฮาร์ดดิสก์ตรงนี้จะมาให้มาที่1 เทนะครับ ให้มา 2 ลูกเลยนะครับ เป็น SATA 3.5 นะครับตรงนี้ แรมจะให้มาที่ 16 GB นะครับ8 GB 2 ตัวนะครับสำหรับเครื่องนี้ หากใครที่กำลังมองหา Workstation สักเครื่องนะครับ แนะนำเครื่องนี้เลยนะครับผม หากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ